แล้วเจ็ดปีที่ผ่านมาอุดรธานีเสียโอกาสไปเยอะใช่ไหมครับคุณสราวุธ
อืม
ผมว่าเสียโอกาสไปไม่รู้จะประเมินค่ายังไงนะครับสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ครม.มาประชุมครม.สัญจรที่อุดรปีห้าห้าเนี่ยเรามีความหวังนะครับเราในฝ่ายการเมืองเนี่ยเรามีความหวังว่าเราจะได้โครงการหลายโครงการที่เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากได้และรอเพราะว่าเรื่องถนนวงแหวนรอบสองเนี่ยครม.ก็อนุมัติในหลักการนะครับพวกผมเนี่ยท่านมอบหมายให้ใครไปทำงานเราก็ไปดูบินสำรวจขีดเส้นไว้
อืม
นะครับแล้วก็จะของบศึกษาก็โครงการก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับตามขั้นตอนที่เราจะทำทางส่วนราชการเขาทำ
อืม
ปรากฏว่าถึงปีห้าเจ็ดปฏิวัตินะครับทุกโครงการโดนทับใส่ลิ้นชักหมดเลย
อืม การลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วก็พูดถึงโอ้โหความสัญญาที่จะให้นู่นให้นี่กับอุดรด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เราพูดคุยกับคุณสราวุธเพชรพนมพรสสอุดรธานีพรรคเพื่อไทยคุณสราวุธสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ คุณธีระอาจารย์ทิพย์และก็อาจารย์วิโรจน์นะครับ
ครับ สวัสดี
ครับผมสวัสดี
ครับผม
ครับ
ครับคุณสราวุธ
ถามนิดนึงก่อนที่จะไปเรื่องของจังหวัดอุดรคุณสราวุธได้พอทราบถึงเรื่องคุณหญิงกับเนี่ยฮะตำรวจตำรวจอะไรบ้างไหมครับว่าแท้ที่จริงแล้วข้อมูลเป็นยังไง
ครับสวัสดีครับ อ๋อครับ
ครับ
บ้างอะฮะ
อืม
ทราบก็ดูจากข่าวนะครับวันนี้
อ่า
ก็ พอทราบจากข่าววันนี้นะครับผมก็โพสต์ Facebook ส่วนที่เป็นเพจสราวุธเพชรพนมพรเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็
อืม
ฝากถึงคนที่รู้จักน้องหญิงนะครับบอกว่าให้น้องหญิงติดต่อมา หา
อืม
อืม
ผม
ครับ โอ้
นะครับบอกว่าให้ติดต่อมามีอะไรจะให้ช่วยเหลือผมยินดีทุกเรื่องนะครับแล้วก็ตำหนิเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อืม
ถึงการกระทำเนี่ยเพราะผมดูคลิปแล้ว ผมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคำพูดน้ำเสียงหรือการแสดงออกอะไรไม่มีท่าทีอะไรที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีสิทธิ์ไปเรียกน้องเลยนะครับ
อืม
อืม
นะฮะนอกจากนี้นะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยพยายามจะบอกว่ามีนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยไปลงให้กับอุดรธานีเยอะนี่ต้องถามสสในพื้นที่ว่าที่ผ่านมาการพัฒนาเนี่ยมันมีอยู่จริงเร็วหรือช้าอย่างไรบ้างนะฮะและที่สำคัญ
ครับ อืม
มีความพยายามของบรรดาองคาพยพของพลเอกประยุทธ์พยายามจะบอกว่าอยากอะไรนะอย่าไปบิดเบือนฟังสิ่งที่สสบิดเบือนอะไรที่ไม่ถูกใจให้ไปถามสส ว่าเขาว่ามาช่วยหรือยัง
อืมทำไมดูเหมือน
มาทำให้หรือเปล่า
เหมือน เอ่อส
มันใช่นะมันใช่หน้าที่สสไหม
ใช่ แต่จริงๆผลงานสสอุดรเนี่ย
อืม
อ่า ได้ทำอะไรให้ประชาชน อันนี้เราจะได้ถามจาก
อืม
จากผู้ปฏิบัติจริงในพื้นที่ด้วยครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับครับ คือ เอ่อเรื่องผลงานเนี่ยนะครับของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ต้องเรียนว่า ผมไม่เห็นเลยนะครับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ
อืม
ครับ
ไปผมเรียนอย่างนี้ครับในในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่เป็นเราเป็นก่อนที่จะมีการปฏิวัติรอบครั้งที่ผ่านมานะครับครม.เคยมาประชุมสัญจรที่อุดร นะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ปีห้าห้านะครับแล้วก็มติครม.เนี่ยอนุมัติในหลักการในสามโครงการใหญ่ๆนะครับคือถนนวงแหวนรอบสองนะครับ
อืม
การจัดตั้งมหาวิทยาลัยอุดรธานีแล้วก็การย้ายเรือนจำอุดรนะครับ ทั้งสามเรื่องเนี่ยมีความคืบหน้าในช่วงนั้นนะครับ คือเรื่องของถนนวงแหวนเนี่ย มีการบินสำรวจนะครับขึ้นฮอสมัยนั้นเนี่ยพอครม.อนุมัติงบประมาณอนุมัติในหลักการให้แล้วนะครับท่านผู้ว่าราชการในจังหวัดในสมัยนั้นคือท่านผู้ว่าเสนีปราโมทนะครับท่านนายกอบจ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงแล้วก็ผมด้วยเนี่ยครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของมทบสองสี่นะครับสำรวจเส้นทาง แล้วก็ของงบศึกษาไปสี่สิบล้านตั้งแต่ปีห้าหกนะครับมันปฏิวัติปีห้าเจ็ดนะครับ
ครับ
โครงการที่สองเนี่ยในเรื่องของมหาวิทยาลัยนะครับในช่วงนั้นท่านผู้ว่าเช่นเดียวกันครับให้หาพื้นที่นะครับเราก็ได้พื้นที่ของ ตำบลหนองไฮนะที่ที่เป็นที่ราชพัสดุ สี่พันห้าร้อย ไร่นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นโครงการที่พวกเราพยายามจะขอผลักดันนะครับคือเรื่องมหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็เรื่องย้ายเรือนจำนะครับทั้งสามเรื่องมีความคืบหน้าหมดนะครับคือปีห้าหกเนี่ยเราก็ได้ที่ดินของเรือนจำที่บ้านโคกของตำบลกุดสระผมและชัยพันธ์ก็มาขอใช้ที่ที่ดินตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ครับ
นะครับ ขออนุมัติงบประมาณแล้วก็เรากำลังเดินหน้า สรุปว่าหลังจากปีห้าหกที่เรากำลังทำงานครม.อนุมัติแล้วก็กำลังจะดำเนินโครงการมีโครงการมาให้พี่น้องชาวอุดรเนี่ยปีห้าเจ็ดมันเกิดการปฏิวัตินะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมเรียนเลยนะครับว่าผมพูดอยู่หลายครั้งว่า
อืม
เราเนี่ยชะงักเราสะดุดไปเพราะว่ามันมีการปฏิวัติ
อืม
จนถึงวันนี้เนี่ยถ้าไม่ปฏิวัติเนี่ยวันนี้เราจะได้เห็นโครงการอะไรเกิดขึ้นหลายโครงการในอุดรนะครับแล้วมัน
อืม
อืม
เป็นรูปธรรมและเป็นสิ่งที่เราขอครม.อนุมัติเราเราเรากำลังทำงานกันอยู่ในช่วงนั้นครับผม
ครับแล้วที่พลเอกประยุทธ์ลงไปอุดรธานีที่พูดถึงแหมจะผลักดันให้อุดรธานีเป็นฮับของ จี เอ็ม เอส บ้างจะมีการทำรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราชขอนแก่นผ่านอุดรพัฒนาสนามบินนานาชาติอุดรธานีนะครับแล้วก็จะขยายถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคายเป็นหกเลนอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ ครับ
มันมีความเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ คือ ถ้ารัฐบาลทำเป็นไปได้หมดนะครับแต่โครงการที่ท่านพูดถึงอย่างไม่ว่าจะเป็นถนนที่จากอุดรธานีไป บึงกาฬไปทางลาวเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีงบประมาณนะครับท่านบอกว่าจะหางบประมาณมาให้นะ
ฮะ
อืม
ครับก็เป็นสัญญาผมรอดูถ้าท่านทำได้ผมผมผมก็ชื่นชมนะครับ เรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ ถ้าเราอยู่เราก็รู้อยู่แล้วว่าความเป็นมาเป็นไปเนี่ยในอดีตเนี่ยเราเคยขอจะทำรถไฟความเร็วสูงแล้วเราโดนเบรกไว้ทุกท่านก็ทราบดีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
และเป็นเรื่องที่ผมเคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งใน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 พื้นที่ผมนะครับในในการพูดคุยกับ ส่วนเอกชนหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามผมบอกว่าเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นการเมืองอ่ะในช่วงนั้นนะครับมีคนบอกผมบอกว่ายังไงเพื่อไทยก็ไม่พลังเพื่อไทยก็ไม่ได้ทำ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเพื่อไทยทำรถไฟความเร็วสูงเสร็จเนี่ยการเมืองจบเลยเขาบอกว่าไม่ต้องมีใครมาพูดถึงกันเลยไม่ต้องมาสู้กันเลย ทั้งทั้งที่มันผ่านเงินกู้แต่เราขอเงินกู้ผ่านสภาใช่ไหมครับ
ครับ
สภาก็อนุมัติแล้วก็มีคนบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำผมก็ไม่เชื่อว่าไม่ได้ทำสุดท้ายไม่ได้ทำจริงเพราะอะไรเพราะศาลรัฐธรรมนูญถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ
อืม
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญไปบอกว่าเราต้องไปทำถนนเหตุผลแย่มากถูกก็จนถึงวันนี้แล้วรถไฟความเร็วสูงวันนี้
อืม
เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับต้องถามถามกลับไปที่พลเอกประยุทธ์ว่าเราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทำ
อืม
อืม
มากี่ปีแล้ว
ครับ
นะครับแล้วใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเทียบกับโครงการที่ ในสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์เคยเสนอเคยจะทำเอาไว้เนี่ยวันนี้ลาวก็แซงเราไปแล้วนะครับวันนี้ผมดูข่าวมีคนส่งมาให้ดูทางลาวเนี่ยคนลาวเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เขาจะเป็นศูนย์กลางอาเซียนจีนนะครับลาว
อืม อืม
อืม
อืมครับแสดงว่าที่ผ่านมา
ครับ วันนี้เราเราประเทศไทยนี่โดน
เสียโอกาสไป
แล้วเจ็ดปีที่ผ่านมาอุดรธานีเสียโอกาสไปเยอะใช่ไหมครับคุณสราวุธ
อืม
ผมว่าเสียโอกาสไปไม่รู้จะประเมินค่ายังไงนะครับสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ครม.มาประชุมครม.สัญจรที่อุดรปีห้าห้าเนี่ยเรามีความหวังนะครับเราในฝ่ายการเมืองเนี่ยเรามีความหวังว่าเราจะได้โครงการหลายโครงการที่เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากได้และรอเพราะว่าเรื่องถนนวงแหวนรอบสองเนี่ยครม.ก็อนุมัติในหลักการนะครับพวกผมเนี่ยท่านมอบหมายให้ใครไปทำงานเราก็ไปดูบินสำรวจขีดเส้นไว้
อืม
นะครับแล้วก็จะของบศึกษาก็โครงการก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับตามขั้นตอนที่เราจะทำทางส่วนราชการเขาทำ
อืม
ปรากฏว่าถึงปีห้าเจ็ดปฏิวัตินะครับทุกโครงการโดนทับใส่ลิ้นชักหมดเลย
อืม
อืม
อืมครับ
นะครับ
อืมครับ
ก็อย่างนี้เรียกว่าเราเสียโอกาสเนี่ยครับ
สถานการณ์อุดรเป็นยังไงครับตอนนี้
อืม
สถานการณ์อุดรเป็นไงครับภาพรวมเศรษฐกิจ
เรื่อง
เศรษฐกิจฮะหลังจากโควิดหรือว่าช่วงนี้คือลาวเราเหมือนลาวเขาเขาเขาพยายามพัฒนาไปขนาดนี้
เอ่อเศรษฐกิจนะครับ
อืม
มันเริ่มเห็นหรือยังครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมนี้คือทุกอย่างจากลาววิ่งมาหาเราอย่างเดียวเนี่ย นะครับ
ครับคือคือด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะครับเดิมเนี่ย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ลาวถ้าดูเสาร์อาทิตย์นะครับผมผมอยู่อุดรตลอดเพราะว่าทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมจะกลับบ้านทุกอาทิตย์
ครับ
หลังจากเสร็จประชุมนะครับผมก็จะกลับมาผมก็จะเห็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยรถลาวจะเข้ามาแล้วก็ใช้ชีวิตที่ที่อุดรมานอนที่อุดรนอนโรงแรมที่อุดรมาหาใช้จ่ายที่อุดรแต่ว่าตอนหลังเนี่ย
อืม
พอ จีนเขาเข้าไปลงทุนที่ลาวเยอะด้วยโควิดด้วยนะครับวันนี้ด่านไม่เปิดอยู่แล้วยังยังพูดอะไรไม่ได้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าหลังโควิดผมเชื่อว่าการที่ทางจีนเนี่ยเขาเขาไปลงทุนที่ลาวเยอะเมืองเขาเจริญขึ้นเขาพัฒนาขึ้นแล้วมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
ครับ
จากลาวไปจีนเนี่ยผมเชื่อว่าลาวน่าจะมาไทยน้อยลงก็อาจจะมีผลกระทบกับกับเมืองไทยพอสมควรนะครับ
อืม
อืมครับเอาอีกถามคุณสราวุธต่อในเรื่องเรื่องการเมืองแล้วกันว่าการที่เราเห็นคนของพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นลงไปอุดรแบบนี้เนี่ย เพื่อไทยหวั่นไหวไหมครับ
ครับ
หวั่นไหวไหมครับว่าเอ๊ะ
อะไรนะครับลงพื้นที่ร้านอะไรนะครับ
ลงพื้นที่แบบนี้เพื่อไทยหวั่นไหวไหมครับว่าเขาจะมาแย่งคะแนนเสียงจากสสพื้นที่ของเพื่อไทยไปอะครับ เห็นพลังประชารัฐลงพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
อ๋อ เอ่อผมพลังประชารัฐไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเพื่อไทยในจังหวัดอุดรนะครับ
โอ้
อือหือ
นี่
นี่
ตอนนี้ตอนนี้คือเก้าเขตเก้าเขตเหลือแปดเขตใช่ไหมฮะ
ครับ
เก้าฮะเก้า
เก้าแต่ว่าเหลือเหลือ
เก้าข้างหน้าน่าจะเป็นเก้าหรือสิบเขตต้องดูว่าว่าว่าถ้ากลับไปใช้เขตเหมือนปีสี่สิบก็จะเป็นสิบเขตครับแต่ว่าถ้าดูจำจำนวนจำนวนประชากรมัน
แต่ทั้งหมดนี่คือเพื่อไทยใช่ไหมครับ
เก้าจุดสี่ กว่าๆครับ
แต่อันนี้คือเพื่อไทยหมดเลยถูกไหมครับ
อืม
ถูกครับเพื่อไทยมาตลอดครับ
อ่า ครับเพื่อไทยคือนี่คือเมืองหลวงนะครับเมืองหลวงอีสานเหนือนะฮะ
อืม อืม มันก็เหมือนกับเหมือนกับว่าการที่เขาลงพื้นที่เขาพยายามที่จะตีพื้นที่เพื่อไทยไงฮะเลยต้องถามคุณ
การซึมเข้ามานี่ทำยังไงบ้างครับมีการเอ่อเตรียมซื้อเสียงหรือว่ายังไงกันมากน้อยแค่ไหนครับเท่าที่ได้ยินในพื้นที่นะครับ
การเตรียมคงเตรียมซื้อเสียงคงไม่มีนะครับถ้ามีซื้อเขาคงไปซื้อกันช่วงเลือกตั้งแต่เตรียมซื้อไม่น่าจะมีครับแต่ว่า
ไม่ใช่ฮะหมายความว่าฝั่งนู้นนะฮะ ไม่ใช่ฝั่งเราอะฮะ
เรื่องการเมืองอะไรนะครับ
หมายความว่าฝั่งนู้นเนี่ยวิธีการจะมาซื้อใจประชาชนหรืออะไรนี่
ถ้าเข้าใจครับฝั่งนู้นเช่นเดียวกันเขาถ้าเขาจะซื้อเขาก็ต้องมาซื้อเอาช่วงเลือกตั้งนะครับช่วงนี้คงไม่มีการเตรียมการอะไรอย่างนั้นนะครับผมคิดว่า
อ๋อ
อืม
อย่างนั้น
อืม
ครับ
ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมดูคนที่เขาใช้มาลงพื้นที่นะครับคนที่เขาใช้มาขับเคลื่อนมาอะไรเนี่ยมัน
ครับ
ก็อย่าให้พูดถึงเลย
อืม
<laughs> นะครับ
โอเคครับอ่ะขอบคุณมากครับคุณสรวุฒิเพชรพนมพร
นะฮะ ขอบคุณสราวุธฮะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับสสอุดรธานี
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยนะครับที่
ครับครับขอบคุณ
ครับ
บอกว่าเสียโอกาสนะครับเจ็ดปี
ครับ
ครับ
ตอนนั้นอุดรก็จะไปไหนละแล้วก็โดน
มหาศาลฮะ นะ แล้วมันตลกไงพี่เก๋ที่อยู่ดีวิธีการที่ตอบโต้ประชาชนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองอยู่มาตั้งหลายปีไม่ทำผลงานบอกให้ไปไปถามสส
ชะลอไว้ อืม
คือมันหน้าที่สสเหรอเขาอยู่ฝ่ายค้านด้วยเขาก็ตรวจสอบการทำงานของคุณ
อืม
แล้วพอสสเขาบอกคุณแบบนี้ว่าคุณไม่ทำอะไรเขาเลยอ่ะคุณตอบเขากลับได้ไหมล่ะ
อ่า นะฮะ
เออ
เออแล้ว
อืม
อืม
พอตอนเขาทำงานคุณก็ไปรัฐประหารอีก คนเรามันก็ด้านดีเนาะ
เนอะ
นะ
อืม
ไม่น่าเชื่อ
อ้าว